ครับผมชื่อนายอวิรุทธ์ บุระทอน 1/1
เลยสวัสดีครับผมนายเอกรัฐ วงษ์ณะรินทร์ ปวช 1/1วันนี้จะมานำเสนอการทำหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดเล็ก
เข้าแถวสองรอบ หรือนายจะเข้าแถว40 รอบอย่างเงี้ยวิธีแก้ก็คือต้องไปเข้าแถวตอนช่วงที่เขา 1 วันเข้าได้สองรอบ
เฮ้ยมึงเคยเห็นรอบเบสไหม เวลาเราจับมันจะแบบ ครับวันนี้จะมาทดสอบหม้อแปลงไฟฟ้า นี่ด้านอะไรวะปฐมภูมิ 230 โวลต์เป๊ะ ครับต่อไปด้าน ทุติยภูมิ 85 เป๊ะครับผม